สุดช็อกกองทัพอากาศ ปรับปรุงห้องน้ำเครื่องบิน VVIP ใช้งบ ห้าสิบสี่ ล้าน อ้าง ราคาสมเหตุสมผล ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนำเอกสารที่เชื่อว่าได้มาจากกองทัพอากาศ มาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ซึ่งเอกสารดังกล่าว ระบุว่ากรมช่างอากาศ กองทัพอากาศ จะปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินสำหรับรับส่งบุคคลสำคัญมากของกองทัพ โดยใช้งบประมาณกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาท เอกสารนี้ระบุอีกว่าการปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบิน VVIP นี้ทำขึ้นกับเครื่องบินรหัส เอช เอส underscore ที วาย วี เพียงลำเดียวเท่านั้น และปรับปรุงเพียงหนึ่งห้อง ราคาดังกล่าวกำหนดมาจากบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ซึ่งผู้ที่รับผิดชอบในการกำหนดราคากลางคือ นาวาอากาศเอกชนัทวงศ์ตลาดขวัญ และนาวาเอกชัดกวิน อ้นอิ่ม หลังจากเอกสารดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตว่าการใช้งบประมาณดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่ เพราะไม่คิดว่าการปรับปรุงห้องน้ำจะใช้เงินสูงถึงเพียงนั้น จากกระแสวิจารณ์ดังกล่าวทำให้กองทัพเรือชี้แจงถึงสาเหตุที่ปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินลำดังกล่าว ใช้งบประมาณสูง เป็นเพราะไม่ใช่ห้องน้ำทั่วไป แต่เป็นห้องน้ำบนเครื่องบินที่มีความซับซ้อนด้านวิศวกรรม และเป็นเทคนิคขั้นสูงจากประเทศเยอรมนี